สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมเรื่องการแข่งขันเทควันโด ทำไมต้องมีการแข่งขันเทควันโดแต่จริงๆครูอยากจะบอกว่า วิชาการต่อสู้ทั้งหมดอ่ะน่าจะใช้หลักเดียวกันนะครับเช่น วิชาการต่อสู้ทั้งหลายเนี่ย หรือศิลปะการต่อสู้ทั้งหลายเนี่ยล้วนเป็นต้นกำเนิดและพัฒนาขึ้นมาจนเป็น กีฬาทั้งนั้นนะครับ ศิลปะการต่อสู้การต่อสู้จริงนะครับจากการสร้างสมประสบการณ์อันยาวนานที่สืบทอดมาจากปรมาจารย์ที่คิดวิชาการต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยก็จะพัฒนารูปแบบต่างๆออกไปนะจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นเทควันโดเนี่ยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเทควันโดคือการใช้เท้า คุณก็จะเห็นว่าในการแข่งขันเทควันโดเนี่ยการใช้เท้าทำคะแนนเนี่ย เป็นหลักเกณฑ์นะใช้มือน้อยกว่ากว่าเท้าเยอะ นะครับนี่ การพัฒนารูปแบบเอกลักษณ์เนี่ยนะครับมีความปรารถนาลึกๆในการต่อสู้คือต้องการทำลายนะหรือทำร้ายคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดนะเหตุผลอันที่หนึ่งอันที่สองส่วนเรื่องคนฝึกวิชาการต่อสู้ก็อยากรู้ว่าที่ฝึกมาเนี่ยตัวเองพัฒนาไปถึงระดับไหนแล้ว นะครับก็เลยเกิดการ แข่งขันนะมีการจัดการแข่งขันขึ้นแต่เนื่องจากว่า หนึ่งการที่คนเราอยากรู้ว่าทดสอบฝีมือว่าตัวเองพัฒนาไประดับไหนก็เลยพัฒนาเรื่องการทำให้คนเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มขึ้นจากการโจมตีนะครับเช่นการเตะเตะเร็วขึ้นเตะแรงขึ้น ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนื่องจากวิชาการต่อสู้เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ขึ้นจนกระทั่งทำให้คนเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มขึ้น บางครั้งเนี่ยสามารถทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ก็เลยต้องมีการ หาวิธีการที่เหมาะสมในการจำกัดนะฮะ ทำให้ผู้ผู้ฝึกวิชาเนี่ยได้มีการประลองและแข่งขันกันแล้ว ไม่เกิดอันตรายจนเกินไปหรือขนาดเสียชีวิต นี่เราจะมาดูว่าเทควันโดเนี่ย นะครับมันมีการซ้อมอะไรบ้าง